สวัสดีครับ ผมยีนครับ อี พี นี้ผมจะไปเล่นดนตรีที่จีนครับ จะบอกเลยว่าวันนี้เราไปเล่นที่ เอฟ เอส Music Festival ครับ เอฟ เอส Pop Music Festival ป่ะวะ เออกว่าจะอ่านได้ต้องแปลภาษาครับ วันนี้ผมมาเล่นกับทีม Neon Music ครับ นี่คือหัวหน้าทีมครับ ความพิเศษของ Festival ในวันนี้คือจะมีวงไทย สอง วงครับ ซึ่งเป็นค็อกเทลและก็ NuNew เป็นทีมพวกเราเล่นครับ เราไปดูกันครับว่าการทำงานในวันนี้จะเป็นอย่างไร Let's go ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่งานกัน
อ๋อ
วันนี้เราจะไป sound check วงแรกครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อหลังจากนั้นคือ freedom มากๆ แล้วก็ไปดูกันครับว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวแก๊งพวกเราบ้าง
แฟนคลับไปรอดูนิว
ทีเวทีใหญ่มากอ่ะนี่ตรงนี้
นั่งเวทีเหรออ๋อ
ใช่ โห ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วครับ เวทีใหญ่จัด ใหญ่จัดเลย
สูงมาก
โห เป็นคนกลัวความสูงด้วยดิ
หมายถึงเสียงแต่เขาสูงมากแสบหูไป
สูงแบบเหมือนเป็นตึกหลายสิบชั้นเลยมั้ง
ลือมองอะไรของลือเหรอ
ก็โบกโบกโบกซัวโบกไปหมดเลย โอ้ยแม่
เนี่ย เหรอ
ใครนอนกับพี่ยีนอ่ะ
คนซนๆอ่ะ
สี่กล่องสี่คนแต่มันแยกข้าวสอง อยู่ห้องพักแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องรับประทานอาหารก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในนี้เนี่ย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวรสชาติของมันกัน ก็เราต้องรับประทานอาหารก่อนครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไป sound check บนเวที texture เหมือนข้าวญี่ปุ่น แต่ว่ามันไม่เป็นก้อน เฮ้ย อร่อย
พี่บิ๊กมาแล้ว
ไม่ได้ข้าวยัง
ได้แล้วครับ
ชิมน้ำซุปเขาหน่อยสิ
พี่ไม่กินเหรอ
อันนั้นน้ำซุปเหรอ
ซุปเป็นซุปไข่มะเขือเทศว่ะ ไม่โอเคนะ อันนี้จะหวานหวานมันมันๆ โอเคไปละ ข้าวมันไม่เป็นก้อนอ่ะไอ้เหี้ยใช้ตะเกียบหนีบแล้วแม่งแดกยาก กูว่านะรีบกินเถอะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปบนเวทีแล้ว เพราะวันนี้ตี Yamaha Maple Custom ครับ เข้าทางเลย โอเค ฉาบทั้งหมดเป็น Sabian เอช เอ็กซ์ ก็คือเอียผ่านอันนี้
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวผมอ่ะ ต้องขอสายแจ็คเขา ผมจะเอา metronome จากจากจากเกอร์เลย
อ่า
ผมผมผมไม่อยากฟังมัว
คลิก
ตีทั้งชุดหน่อยได้ไหมครับ ทั้งชุดมาเลย โอเค โอเค
ฉันต้องมี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันต้องเอ๊ะคิดไม่นะ หรือว่าเธอได้เพียงผู้ชายคนที่วางเอาไว้ต้องเป็นคนพิเศษของเธอ Oh, please give me a reason to believe. Say you're the one that you'll always be someone to have and hold with all my heart and soul. I need to know before I fall in love. Someone who stay around, to watch my ups and downs. Please tell me now before I fall in love.
ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องพักกัน วันนี้เราพักที่ Parkside Hotel ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน เดี๋ยวไปดูว่าโรงแรมของที่นี่เป็นอย่างไรดูจากสภาพภายนอก วู้ สวยงาม เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เบอร์เจ็ดอยู่ไหน นี่คือเบอร์อะไร นี่นี่ศูนย์หก
ว้าว
ไม่มันต้องหักเข้ามาพี่
โอเค ห้องดีนะเนี่ย โอ้ยมีนกด้วย
ดีเลย
มีผีเสื้อ สวย เดี๋ยวถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่ง ห้องสวยจัง เย้ ให้เลือกครับเกิ้ล วันนี้นอนกับน้องเกิ้ลครับ เหี้ยหน้ามืดจังวะ
เออ ผมเอาตัวนี้แล้วกัน
ได้ โอเค
ผมครับ
ถึงห้องแล้วมาดูห้องกัน นี่อันดับแรก โคตรชอบเลย แม่งมีรูปนกด้วยวะ นี่น้องนก เอ๊ะ ขอดูวิวที่นี่ก่อนเลย เป็นยังไง โอ้ เฮ้ยเกินวิวดีเว้ย
สวยงาม
สวยงามนะ
เยี่ยมเลยพี่ซีเบีย
เป็นเมืองที่รายล้อมอยู่ในหุบเขา ภูเขาเยอะมากจริงๆ แม่งบนภูเขาภูเขายังเขียวอยู่เลย แล้วก็โทนเมืองเขาแม่งเป็นโทนเดียวกันเว้ย หลังคาอิฐแดง แล้วก็ผนังเป็นอิฐสีเดียวกันทั้งหมด โอ้ เยี่ยมไปเลย ดูไม่รกหูไม่รกตา สุดยอด
อันนี้โซนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยมากเลย
กูหน่อย
ขณะนี้พวกเรามาถึงย่านอะไรสักย่านหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปถามน้องที่เป็นล่าม เดี๋ยวเราจะเข้ามารับประทานอาหารกันครับ วันนี้คุณจะพาผมไปกินอะไรครับคุณแม็ก
หมาล่าครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนครับ
คุณเพชร
นี่ชื่อน้องชื่อน้องน้องแม็กครับ น้องแม็กทำหน้าที่อะไรในวันนี้
สวัสดีครับ เป็นมือกีตาร์ครับผม
แล้วมือจริงๆ
อ๋อ
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้ว
น้องแม็กมือกีตาร์ครับ วันนี้มือกีตาร์สองคน
ครับผม
คนนี้ชื่อน้องเพชรครับ เพชรทำทำหน้าที่อะไรในจ็อบนี้ครับ
Entertain
<laughs> ไอสัตว์ entertain
เล่นเบสครับ เล่นเบส
呃，乐乐队就就这吧。
เป็นอย่าง นั่งได้
你叫什么？
ที่ ชอบอะไรนะ
ตุ้ยตุ้ยก่อนตุ้ยก่อนตุ้ยก่อน
<laughs> ตุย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 อะไรวะ
ตุ้ยก่อน
ต้องบอกวอเจียว
หัวเจียว
ชื่อมึงต่อ
หัวหัวเจียวเกิน
อ๋อ เฮ้ยชื่อมึงได้ว่ะ
หัวเจียวเกิน
ผู้ชอบแพ็กเกจจิ้งเขาว่ะเฮียแม่งเท่ใช่ไหมเลย อันนี้เนื้ออะไรครับ เนื้อแพะเนื้อหมาเนื้อแพะ ผมเคยเจอรอบที่แล้วมากินแม่งเป็นเนื้อหมา อร่อยสัส
อันนี้อันนี้น่าน่าจะตัดไม้โทออก
เนื้ออะไร
ปากแหลมหน่อย
ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องรับประทานก่อนแล้วแหละเดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกัน ขอไปกินก่อนครับ เรารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก็ไม่รู้ต่อจากนี้
เป็นห้าง
วันนี้มันฟรี
ไปห้าง
ๆน่ารัก น่ารัก เดี๋ยวเราจะไปห้างกันครับ ซึ่งไม่รู้ว่าห้างที่นี่เป็นไง เดี๋ยวไปดูห้างที่จีนกัน เมื่อกี้เราประทานอาหารกันอิ่มมากเลย อร่อยดี อร่อยแบบมันๆ ทุกคนเคยกิน หมาล่า hot pot feel แบบนั้นเลยครับ ที่นี่เป็นต้นตำรับใช่ไหมครับ ใครบอกผม
ใช่
ที่นี่ เป็นต้นกำเนิดของ hot pot เราก็ได้มาถึงแล้ว วันนี้พี่ไก่มาทำอะไรที่นี่ครับ
วันนี้มาทำ sound ครับ วันนี้เกือบตายครับ เขาเตรียมของให้เราไม่ครบเพราะเราต้องขืนใช้ระบบของเขา ก็ไม่คุ้นบอกแต่ว่าก็คิดว่ารอดมาได้ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อีกทีนึง
ได้ครับ ผมว่าผ่านไปได้อยู่แล้วครับ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่เริ่มเริ่มเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดกันหน้างานเลย
ผมอยากขึ้นเลยรถเนี้ย สนใจตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ คือ Space Molly
โอเคครับ เราก็รับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะกลับมาโรงแรมแล้วครับ กลับมาที่พักแล้ว น้องๆเขาสนุกบันเทิงครับ เพราะว่าบรรยากาศบ้านเมืองสวยสวยงาม
กินข้าวเสร็จหนึ่งทุ่มแล้ว
ไอ้เหี้ย วงการมายา
ทุ่มทุ่มครึ่งแล้วนะ
วงการมายา
เดี๋ยว
ก็คือเรากินข้าวเสร็จแล้วไง
ตีสอง
เออ
ตีสองพี่กินข้าวเสร็จทุ่มหนึ่งแล้ว
เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่พักแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องตื่นไปที่งาน แล้วก็เดี๋ยวไปดูพวกเราเล่นกันบนเวทีครับว่าบรรยากาศของงานในพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร โอเค งั้นคืนนี้ผมต้องขออนุญาต see you ก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอฟุตระเบียงห้อง
อ้าวยังครับยังไม่ไปครับ ไม่เหรอ
เปิดเปิดหน่อยดิแป๊บนึง ทักทายกันหน่อย <laughs>
ลองสอนวิธีการจูนหนังกลองหน่อยครับ
ก็แค่ฟังให้เสียงมันเท่ากัน ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย
ตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนกันจูนไปมั่วๆ แต่คิดว่าน่าจะได้ คือจริงๆเมื่อเมื่อวานอ่ะ จูนไปแล้ว แต่ว่าน่าจะมีมือกลองคนอื่นเขามาตีแล้วก็เขาน่าจะปรับโทนไป พี่ technician เขาก็เลยเอามาให้จูนใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่า sound จะเหมือนเดิมหรือเปล่า ลองดู
วันนี้ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ
อ๋อ นี่เลยครับ เล่นผ่านโทรศัพท์อย่างเดียว
ดาราเด็ก
เล่นผ่านโทรศัพท์อย่างเดียว
พาไปดูกีตาร์หน่อย พาไปดูกีตาร์หน่อย
นี่ครับ โตมากับ Fender ครับ อันนี้อันนี้พกมาวางเฉยๆแต่จริงๆใช้ Fender อยู่นี่เคส Fender อยู่นี่
อันนี้กีตาร์ใครครับ Fender กีตาร์ใคร
มีมือกีตาร์อีกหนึ่งท่านที่อยากจะแนะนำครับ สวัสดีพี่มิกครับ
สวัสดีครับยีน
วันนี้พี่มิกมาทำอะไรครับ
เราก็มาพักผ่อน
จะเพาะพี่มิกเป็นมือกีตาร์อีกคนนะครับ วันนี้มีมือกีตาร์สองคนครับ มีพี่มิกแล้วก็น้องน้องแม็กครับ คิดว่าวันนี้ NuNew คนน่าจะเฮกับ NuNew มากๆเลย เดี๋ยวเรามาร่วมแสดงความยินดีกับศิลปินคนไทยกันว่าคนจีนเขาจะ celebrate ให้กับศิลปินคนไทยอย่างไรบ้างครับ
大家好，你好，重庆。哦。
Intro two, three, four.
人太多了，你好。
Verse.
มี something
Chorus two, three, four.
เธอ กำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูแค่ชุดไหนนะ หรือว่าจะได้เพียงหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ มันเป็นคนพิเศษของเธอ
Chorus two,
你给我这一辈子都不想失联的，相信爱的征途就是星辰大海，每个季节都会更改，是命运最好的安排。你是我这一辈子都不想失联的，何苦强人逼我把手轻轻放开，尽快回来，想听你说，说你还在。
three, four.
Pre-chorus two, three, four.
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ
Chorus two, three, four.
เธอที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอจะปล่อยเธอไว้ให้ได้เท่าไร ที่ที่ฉันฝันมันก็จะข้ามผ่านไป ไม่สักไกลเท่าไรหัวใจมันใกล้กว่านั้นแค่ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
Verse two, three, four.
ได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจ ในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมาย ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า
Chorus two, three, four.
ใจไว้ไม่ไหวเพราะเธอแล้วทำแบบไหน อยากไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดใจ จะอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย ใจนึกจะให้มันเป็นจริงไหม คนไม่เคยกันเลยจะยอมให้เปิดใจ
Instrument two, three, four.
เราก็รักดี อยาก จะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักรักที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจเปลี่ยนขึ้นมารักเป็นเธอได้จูงมือเธอเดินเรื่อยไป
Chorus two, three, four.
ทั้งกายและใจยกให้เธอ
Instrumental two, three, four. Chorus two, three, four.
ให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเพื่อเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักกันไกล คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
Verse two, three, four. Chorus two, three, four.
我已经很多人却只想和你慢慢周旋，你什么都不用做就能带走我的思念。晚风很特别，声音摇摆细节，制造令人晕眩的画面，即刻沦陷。我和你眼神别人偏偏对你满怀热烈，耐心痛心谁的心被你闯进了解，自风雨下雨中不老是雨，完全对的感觉在
Instrumental two, three, four.
心动蔓延。
Chorus, two, three, four.
With all my heart and soul, I need to know before I fall in love. Someone who stay around, who holds my ups and downs. 'Cause I'm in love before I fall in love. Before I fall
Outro. Two, one, two, three, four.
in love. 谢谢大家。今天希望大家会开心幸福，请把 NuNew 的记忆留在大家的心中。然后，如果以后我们有机会，我们再次见面哦。今天我非常我非常开心，太感谢大家了，爱你们呢。那我们再见，谢谢。拜拜。
สุดท้ายเลยสุดท้ายเลยสองสองยาวห้า
ห้าสี่สามสองโอเคครับ ก็พวกเราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทีมนีออนมากสำหรับวันนี้สนุกจริงๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ หวังว่าพวกเราจะได้มาเล่นอีกนะจ๊ะ See you ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จาก อี พี นี้ไม่มากก็น้อย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเสียเสียตุ้ยตุ้ย
เฮ้ย อะไรนะ
ตุ้ยตุ้ย
อ๋อ